ใต้แป้น story จุดที่สามเนี่ยข้อสามนะเป็นเรื่องของทีมละทีมล้วนๆละ เราจะมาดูกันนะเรามาชำแหละตัวละครนะอาจารย์ก็เขียนเรื่องนี้ไว้ได้ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งอย่างนะที่ผมแบบ เออมันพอพออ่านมาถึงสุดท้ายแล้วในวันที่โตขึ้นนะนะในวันที่เข้าใจมันมากขึ้นแบบ อาจารย์เขียนเรื่องนี้ได้ดีมากๆคือหนึ่ง มิยางิเรียวตะกระจาย shooting ไม่ได้เลี้ยงบอลได้อย่างเดียวมีความเร็วหลอกล่อเก่งครองบอลดีอันนี้กระจายนะเรียวตะชูตไม่ได้นะชูตไม่แม่นถูกไหมสองมิสึอิ shooting guard ยิงอย่างเดียวครบเครื่องผมมองว่ามิสึอิเนี่ยแม่งคือคนที่เก่งที่สุดในในทีมนะเพราะว่ามันทั้งยิงได้ข้ามได้จ่ายได้พรสวรรค์ sense บาสการหลอกล่อมิสึอิครบเครื่องที่สุดแต่ขาดความฟิตไปความฟิตกับความมั่นใจในการห่างเกมคือปัญหาของมิสึอิส่วนสามเนี่ยคือลุคาว่าแน่นอนเกมบุกโคตรเก่งเกมรับก็ดีแต่ปัญหาของลุคาว่าก็คือไม่ส่งบอลไม่เชื่อไม่เชื่อใจในเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งปัญหาคนที่สี่เนี่ยก็คือซากุรางิหนึ่งอ่อนประสบการณ์แต่ทดแทนมาด้วยพรสวรรค์ในการ rebound กระโดดสูงเกมป้องกันช่วยเหลือทีมได้แล้วก็บ้าๆบอๆของเขาเนี่ยคนที่ห้าคืออาคางิอาคางิเนี่ยเหมือนจะสมบูรณ์สุดในทักษะด้านบาสไม่มีปัญหาแต่กลายเป็นว่ารอบชิงพอเจอกับซังโนเนี่ยทำให้เขาผิดเพี้ยนไปเลยเขาแบบเขาหลอนไปเลยอ่ะพอเจอคนที่เก่งกว่า เห็นไหมห้าคนที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่มีใคร perfect เลยมันแบบว่ามันจะต้องมีขาดขาดเกินเกินแต่ต้องเจอกับเทคโนซังโนนะผมตัดไปรอบชิงนะการเจอเทคโนซังโนในรอบชิงเนี่ยซังโนนี่คือทีมที่แบบดีที่สุดของประเทศทุกคนครบเครื่องหมดดูคุณดูอย่างคาวาตะนอกก็ได้ในก็ดีเล่นมาตั้งแต่การ์ดยังเซนเตอร์ ซาวาคิตะก็คือมือหนึ่งของประเทศตอนนั้นฟูคัตสึนี่ก็แบบว่าการ์ดที่แบบสมบูรณ์สุดๆหรือว่าอีกสองตัวประกอบก็ไม่โดดเด่นแต่ก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีผมผมมองว่าซังโนเนี่ยคือทีมที่โคตรสมบูรณ์แบบเพราะว่าเขาสมบูรณ์มากๆประมาทก็ไม่ประมาทพร้อมจะเล่นในเกมแต่มองว่าอาจารย์ก็เขียนในรอบชิงได้ดีมากๆอาจารย์บอกว่า เหมือนเขาเขาพูดหนึ่งบทหนึ่งหนึ่งข้อความอ่ะของอาจารย์อันไซอ่ะที่พูดเสมอว่าพวกเธอแข็งแกร่ง คือบอกว่าทีมชุดนี้มันแข็งแกร่งห้าคนเนี่ยรวมกันนะมัน perfect คือห้าต้องห้าคนนี้เท่านั้นนะมารวมกันใส่ทีมนี้แล้วมันก็จะสมบูรณ์เพราะว่าทุกคนอ่ะเอาจุดเด่นมารวมกันแล้วทีมนี้มันเอาจุดเด่นของทุกคนอ่ะมารวมกันแล้วก็ ทำให้ทีมมันไปได้ มันคือเป็นการแฝงบอกนัยยะสำคัญว่าสุดท้ายบาสเกตบอลมันคือแบบทีมเวิร์กอะในวันรอบชิงอะทุกคนมันใช้แบบทีมเวิร์กมารวมกันหมดทุกคนโดนขยี้ขยี้แบบปมด้อยหมดเลยเลียวตะเนี่ยพอเจอฟูคัตสึนี่หลอนไปเลยเพราะเจอคนที่เก่งกว่าแต่ก็ลืมมองว่าจุดเด่นของตัวเองเนี่ยคือการเลี้ยงบอลทะลุทะลวงเขาสามารถทำจุดนี้ได้ดีอาจารย์ก็เขียนบทขยี้ให้ตอนโดน press อะ press press จนนำไปแบบเกือบจะแพ้อยู่แล้วเลียวตะก็โดน press ว่าเฮ้ยจงมั่นใจคุณคือการ์ดอันดับหนึ่งของของบ้านคุณเนี่ยแล้วคุณก็เลี้ยงบอลดีที่สุดจนเลียวตะก็เลี้ยงบอลแหวกจนแบบโซนฝั่งซังโนแตกไปเลยหรือจังหวะอาคางิก็ตามอาคางิเนี่ยโดนคาวาตะข่มหมดเลยเกมลุกเกมรับโดนข่มเกมรับก็โดนโดนคาวาตะเผาทำคะแนนเกมลุกก็โดนคาวาตะไล่ทิป เรียกว่าวันนั้นอาคางิหลอนไปเลยคือว่าไม่เคยเจอแบบหมดทางสู้ขนาดนี้มาก่อนแต่เขาก็คิดได้ว่า เขาแพ้คาวาตะแต่ทีมมันไม่ได้แพ้นี่ คุณแพ้ทีมตรงข้ามแต่ทีมมันก็ไม่ได้แพ้ถ้าคุณเล่นเพื่อทีมทีมมันก็ชนะได้นี่คือหนึ่งบทที่อาจารย์สอนว่า สอนในวันรอบชิงเลยว่าเฮ้ย คุณต้องทำเพื่อทีมทีมมันชนะได้สามเกมวันนั้นอ่ะมันพลิกกันได้ไม่ใช่การทำคะแนนแต่มันเป็นการ rebound บอลของซากุรางิอาจารย์อันไซเอาซากุรางิมานั่งดูแล้วบอกว่าเนี่ยถ้าคุณ rebound เกมลุกได้คุณก็ได้ซ้ำเพิ่มโอกาสก็มากขึ้น มิสจี้ก็มั่นใจมากขึ้นที่จะ shoot เพราะ shoot มายังไงคุณก็ rebound บอลได้ shooter ก็มั่นใจขึ้นไปอีกกลายเป็นจารย์มองว่าการ rebound เนี่ยมันส่งให้เกมกลับมาดีทั้งหมดไม่ใช่เกมลุกนะเกมลุกไม่ใช่ว่าลุกเขาว่าทะลุทะลวงหรือมิสึอิแบบทำคะแนนมันไม่ใช่เลยแต่เขาเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างว่าการ rebound บอลทำให้ทีมมั่นใจขึ้นได้บุกเพิ่มขึ้นและทำคะแนนได้มากขึ้นอาจารย์มองเรื่องนี้แบบอย่างขาดเลยอ่ะคืออาจารย์เขียนด้วยแบบ รู้จักบาสอย่างจริงๆอ่ะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเขาส่งสกุลงิมา rebound บอลได้กระแสเกมเปลี่ยนไอ้สกุลงิก็ฉลาดนะจากแบบคนแบบโดน blocking out เสียเปรียบก็มีดึงเสื้อมีแบบหลอกนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบใช้สปริงเร็วขึ้นไปเขี่ยบอลก่อนโดดเก็บบอลจังหวะสองนั่นก็คือแบบ เขาฉายแววเต็มที่แล้วสกุลงิเนี่ยคือแบบตัวละครที่ดีนะเพราะว่าเขาเรียนรู้แล้วเอามาทำในสนามจริงและในรอบสุดท้ายเนี่ยเขาเอาทักษะทุกอย่างเนี่ยผสมกันไม่ว่าจะเป็นการหลอกยิงหลอกยิงและข้ามคือเขาแบบสมบูรณ์หมดเลยเอาทุกทักษะมาผสมกันนี่คือบุคลิกของนักกีฬาที่ดีส่วนรอบชิงเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าทุกคนที่มีจุดอ่อนเนี่ยโดนลบล้างไปหมดเลยมิจจี้เนี่ยที่มองว่าตัวเองอ่ะแบบไม่เก่งหรือไม่มั่นใจแต่ไม่เลยเขาเป็นคนที่แบบ basic ดีสุดๆแล้วแต่เขาแค่ล้างเกมไปนานอาจารย์ก็บอกว่าคุณเนี่ยมีดีพอจะเล่นระดับนี้มิจจี้ก็ทำทำในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยแหละยิงสามคะแนนข้ามเข้าไปสอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โดดเด่นในจุดของเขาสำหรับมิจจี้นะในรอบชิงส่วนคนสุดท้ายเนี่ยเป็นลุคาว่าลุคาว่าเนี่ยคือได้บทแบบสุดท้ายเลยเขาเป็นคนเดียวมาทั้งเกมแต่เมื่อไหร่ที่เขาส่งบอลเนี่ย มันทำให้เขาดียิ่งขึ้นน่ะเข้าใจปะลุคาว่าแม่งเก่งนะทำคะแนนเก่งมากยิงก็ได้ข้ามก็ได้ dunk ก็ได้สามคะแนนสองคะแนนแม่งทำได้หมดเลยอ่ะ แต่เมื่อไหร่ที่รุคาว่าส่งบอลเนี่ยมันคือความสมบูรณ์แบบอะใครก็ตามที่แม่งเล่นคนเดียวอยู่อะมาดูรุคาว่าในรอบชิงอะการส่งบอลมันคืออาวุธนะเว้ยมันไม่ใช่แบบว่าส่งให้เพื่อนทำคะแนนแต่ว่าการส่งบอลดีๆให้เพื่อนทำคะแนนได้อะมันก็เป็นอาวุธอีกหนึ่งทางคนเดาก็เดาไม่ถูกว่ามึงจะส่งจะยิงจะข้ามแต่ว่าถ้ามึงไม่ส่งเนี่ยมึงไม่ยิงก็ข้ามก็เลี้ยงอยู่อยู่สองอย่างเนี่ยแต่ถ้าเมื่อไหร่มึงส่งได้ด้วยยิงได้ด้วยข้ามไม่ได้ด้วยมันจับไม่ถูกอ่ะมันดีไปหมดอ่ะและ play สุดท้ายก็คือมันเป็นการไว้เนื้อเชื่อใจกันมันเป็นทีมเวิร์กจริงๆอ่ะที่รุคาว่าได้บอลมาโดนลุมสองเห็นซากุรางิว่างอยู่ซากุรางิเพิ่งฝึกจะชูตแต่เขาก็เชื่อใจในเพื่อนแล้วก็ส่งไปให้ซากุรางิยิงซึ่งซากุรางิก็ยิงสองคะแนนนั้นลงไปอาจารย์บอกว่าเหมือนอาจารย์ทำทำมาทำให้เทียบมาว่าแบบ ในการที่ทีมไม่ดีอ่ะแต่ถ้าคุณแบบ รู้จักทีมเวิร์กรู้จักช่วยกันช่วยกันส่งกันใช้ทีมเวิร์กเข้าสู้เนี่ยวันหนึ่งคุณก็สำเร็จได้แล้วมันก็เป็นไปตามที่อาจารย์อันไซบอกจริงๆว่าทีมโชโฮคุอ่ะมันคือทีมที่แบบแข็งแกร่งอ่ะมันแข็งแกร่งด้วยการที่เอาคนห้าคนไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วใช้ทีมเวิร์กมาสู้กันแล้วมันก็แบบ มันก็สำเร็จนี่คือบทเรียนที่อาจารย์ใส่ไว้ในเรื่องนี้ บทเรียนสุดท้ายที่ผมจะฝากไว้เลยก็คือการเจอโทโยทามะนะครับของมินามิเนี่ยมินามิคือมือปราบมือหนึ่งเขาเขียนเรื่องนี้ได้ดีนะครับเพราะว่ามินามิเนี่ยเริ่มจะอยากมีชัยชนะมากกว่าเมื่อคุณอยากชนะคุณก็ต้องแบบเล่นนอกเกมอ่ะคือมินามิคือตัวเก็บรุคาว่าคนที่แบบสอกรุคาว่าตาบวมแล้วก็ play สุดท้ายเนี่ยเขาจะลอยเข่าใส่รุคาว่ากะเอารุคาว่าเอาตายแต่ในใจเขาคิดขึ้นมาได้ว่าบาสอ่ะมันคือกีฬาเพื่อเล่นสนุกอ่ะ คือถ้าเขาแบบทำร้ายคู่ต่อสู้มากๆอ่ะมันก็แบบมันก็ติดตัวเขาไปมินามิก็กลายเป็นภาพจำเขาทำเขาทำฟูจิมะมาก่อนเขาสอกใส่ฟูจิมะเมื่อปีก่อนแล้วความผิดนั้นมันก็อยู่ในตัวเขา คืออาจารย์เหมือนสอนเรื่องนี้ว่า ในวันที่มินามิเข้า locker room แล้วโค้ชเขาก็ถามว่าเออแบบเหมือนพาเด็กมาดูคุณเนี่ยแล้วมันไม่สนุกเลยคุณแบบไม่ได้เล่นบาสสนุกอะเพียงแต่ว่าคุณเล่นบาสเพื่อชัยชนะคุณอยากชนะเท่านั้นเองคุณพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อได้ชัยชนะแต่คุณสนุกกับมันอยู่หรือเปล่าบาสเกตบอลเนี่ยมินามิก็ get ขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย ความสนุกของบาสมันคือการออกไปทำคะแนนการเล่นสนุกแบบไม่ใช่การทำร้ายคู่ต่อสู้ไม่ใช่การแบบเรียกฟาวล์หรือการเล่นอัดคู่ต่อสู้ให้คู่ต่อสู้แบบบาดเจ็บไปแล้วก็แบบสู้เขาไม่ได้เพียงแต่ว่ามันต้องเอาฝีมือมาสู้กัน อันนี้อาจารย์เขียนได้ดีนะครับในวัน จะบอกว่าประสบการณ์ส่วนตัวหรือว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ใหญ่บางคนหรือว่าเราเล่นแถวบ้านนะนะในวันที่แบบเราสู้เด็กไม่ได้เราก็จะเริ่มเรียกฟาวล์โง่ๆเริ่มจะแบบเรียกกติกาแบบสามวิ walking อะไรแบบที่แบบมันไม่เป็นธรรมต่อเด็กอ่ะ อยากให้แบบบาสมันก็คือบาสอ่ะในวันที่แบบคุณสู้ไม่ได้แล้วอ่ะคุณก็ต้องยอมรับว่ามันก็คือหนึ่งเกมอ่ะเกมมันแพ้คุณก็ออกไปพักแล้วก็กลับมาเล่นใหม่อย่าเป็นผู้ใหญ่ที่แบบเด็กไม่เคารพเลยหรืออย่าเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ โกงเด็กด้วยกฎกติกาอะไรแบบอย่างนี้เลยผมมองว่าในวันที่ผมโตขึ้นเนี่ยผมอยากเป็นคนเล่นบาสให้คนรักไม่ได้อยากเป็นคนเล่นบาสแล้วแบบชนะแม่งตลอดเวลาหรือว่าคอยเล่นเกเรใส่คนอื่นผมว่ามันมันไม่โอเคเลยผมก็เคยเห็นแบบไปบางที่แบบผู้ใหญ่แบบตุกติกกับเด็กศอกเด็กเตะขาเด็กอะไรเงี้ยแล้วแบบ เราเป็นคนเห็นน่ะมันมันน่าเกลียดอ่ะ มันก็อยากจะถามเขาว่าคุณอยากเป็นแบบมินามิเหรอที่เล่นบาสเพื่อทำร้ายคนอื่นน่ะคุณยังสนุกกับบาสไหมสนุกกับบาสที่แบบเอาฝีมือมาแข่งกันยิงให้ลงมากกว่าชูตให้ลงมากกว่าแล้วผมว่าความสนุกของบาสมันมันน่าจะเป็นเรื่องนี้เหมือนอาจารย์สอนเรื่องนี้ใส่ไว้ในเรื่องว่าเฮ้ยบาสนี่คือบาสเล่นให้สนุกแค่นั้นเอง จบแล้วสำหรับวันนี้หวังว่าคุณคงจะอยากกลับไปอ่านสแลมดังก์อีกครั้งแล้วก็สนุกกับบาสอีกครั้ง บทเรียนที่ผมได้มาทั้งหมดก็ อาจจะเป็นเราอาจจะคิดไม่ตรงกันหรือมีเรื่องที่ผมตกหล่นไปเรามาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook กด Subscribe และกดกริ่งติดตามใน YouTube สำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ